นี้จะมาแสดงธรรม นะในหัวข้อ ปัจจัยยี่สิบสี่ ตอนสหชาตะปัจจัย สอง สหชาตะปัจจัยสองนะ ก็ต่อจากกันที่แล้วนะ กันนี้ก็จะมาเน้นนะเรื่องการเกิดพร้อมกันของของจิตเจ็ดสิบห้าดวง กับ จิตตชรูปนะ คือรูปที่เกิดจากจิต ทั้งเจ็ดสิบห้าดวงเนี่ยมันเกิดพร้อมกัน ในเวลามันเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวจิตนั่นแหละมันทำให้เกิดรูป พร้อมกันเลยนะ แล้วก็เป็นทั้งรูปที่เป็นที่ตั้ง เป็นทั้งรูปที่เป็นทวาร แล้วก็เป็นทั้งรูปที่เป็นอารมณ์ นะในสาม สามหน้าที่เนี่ยนะมันจะเกิดพร้อมกัน เพื่อให้จิตนั้นน่ะมีที่ตั้งแล้วทำงานได้ทันที นะเกิดพร้อมกันที่อุปาทขณะเลย แล้วก็ ยกเว้นนะแค่จิตสิบห้าเอ่อสิบสี่ดวงเท่านั้น ที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอย่างละสองดวง เกิดที่ตาก็กุศลอกุศล เกิดที่หูก็กุศลอกุศลที่จมูกก็กุศลอกุศล เกิดที่ลิ้นก็กุศลอกุศลเกิดที่กายก็กุศลอกุศลสิบดวงเนี่ย สิบดวงนี้ไม่ทำให้เกิดจิตตชรูป และอีกถ้าอีกสี่ อีกสี่ดวงก็คืออรูปภูมิ จิตที่เป็นอรูปคืออะเนี่ยแปลว่าไม่หรือไม่มีรูป ไม่มีรูปก็มีแต่จิตเพราะนั้น มันเลยไม่ทำให้เกิดรูปพร้อม เหมือน จิตเจ็ดสิบห้าดวง นะในสี่ภูมิ นะในสี่ภพภูมิเนี่ย นะ ที่กามภูมิ สี่สิบสี่ดวง นะที่กามภูมิในสี่สิบสี่ดวง ที่รูปภูมิสิบห้าดวง นะที่อรูป ก็แปดดวง แล้วก็ที่โลกุตระ ก็แปดดวง เนี่ยทั้งหมดเนี้ย มันจะทำให้